สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลคอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันพฤหัสบดีที่2เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช2567นะครับ คุณรุ่งเรืองให้ชื่อว่าจับตาดูความวิบัติของตระกูลชินวัตร เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับ ล่าสุดนี้ก็ไปเดินเที่ยวเล่นดูแสงสียามราตรีอยู่ที่ซอยบางลาหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต เดินแบบชิวๆเลยนะครับ เห็นภาพแล้วเนี่ยก็ไม่ต่างไปจากนายกรัฐมนตรีเทวดาที่ไปตรวจราชการเพื่อดูบรรยากาศเมืองท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นจังหวัดที่รัฐบาลชุดนี้โดยทักษิณคิดเศรษฐาธรรมเนี่ยปักหมุดเอาไว้ให้เป็นตลาดการท่องเที่ยวแหล่งสำคัญที่จะหารายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ทักษิณชินวัตรแม้จะออกข่าวว่าการเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตทริปนี้ ซึ่งมีขึ้นระหว่างวันที่ 29 เมษายนไปจนถึงวันที่ 2 พฤษภาคมเนี่ย ทักษิณบอกว่าไปเที่ยวเพื่อการพักผ่อน แต่ภาพที่ออกมามันไม่ใช่นี่ครับมันยิ่งกว่าพระยาเหยียบเมืองอีกต่างหากนะครับหลังจากไปเหยียบหัวเมืองภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่มาแล้วคราวนี้เป็นหัวเมืองภาคใต้ พอถึงขนาดนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นพ่อเมืองเจ้าของพื้นที่แท้ๆเนี่ย ยังต้องออกมาต้อนรับแล้วก็คอยอำนวยความสะดวกแบบมือกุมเป้าเลยนะครับ มีหนำซ้ำเนี่ยในขบวนของทักษิณชินวัตรยังมีนายสุวัจน์ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนาผู้เป็นเจ้าของพรรคชาติพัฒนาตัวจริงที่เพิ่งจะปลดคำว่ากล้าออกจากสร้อยท้ายชื่อพรรคชาติพัฒนากล้าแล้วกลับมาใช้ชื่อเดิมว่าชาติพัฒนาเนี่ย สุวัจน์เดินขนาบข้าง ซึ่งสุวัจน์นอกจากจะเคยเป็นลูกน้องเก่าของทักษิณชินวัตรแล้วเนี่ยนะครับยังจัดได้ว่าเป็นนักการเมืองเก่าแก่ประเภทที่ไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร มี DNA เดียวกับนายสมศักดิ์เทพสุทินและก็นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่ไม่ถนัดในการเป็นฝ่ายค้านแต่ยินดีที่จะเป็นฝ่ายรัฐบาลโดยไม่มีข้อแม้ได้ทุกเมื่อ ขบวนแห่แหนของทักษิณชินวัตรในการทัวร์แสงสียามราตรีที่จังหวัดภูเก็ตครั้งนี้เนี่ย ยังมีน้องสาวคู่บุญคือเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ซึ่งเป็นเจ้าแม่กลุ่มวังบัวบานซึ่งเป็นมุ้งการเมืองใหญ่และทรงอำนาจในพรรคไทยรักไทย ในสมัยก่อน แล้วก็มีนายสมชายวงศ์สวัสดิ์สามีของเจ๊แดงนายกรัฐมนตรีคนที่ 26 ของประเทศไทยร่วมเดินติดสอยห้อยตามไปด้วยนะครับ สำหรับสมชายวงศ์สวัสดิ์ซึ่งเป็นน้องเขยของทักษิณชินวัตรเนี่ย ถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยว่าเป็นนายกรัฐมนตรี เพียงคนเดียวเท่านั้นในประเทศนี้ที่ไม่มีบุญวาสนาไม่เคยได้เข้าไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีตัวจริงบนตึกไทยคู่ฟ้าเลย เก้าอี้ที่ว่าเนี่ยเป็นห้องทำงานของนายกรัฐมนตรีซึ่งตั้งอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลสมชายไม่เคยเข้าไปนั่งเลยแม้แต่วินาทีเดียว เพราะว่าถูกประชาชนเนี่ยลุกขึ้นมาประท้วงขับไล่แล้วก็มีการปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลอันเนื่องมาจากการเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดของทักษิณนั่นแหละครับ สมชายวงศ์สวัสดิ์ได้รับเลือกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 17 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2551 แล้วก็พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 2 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2551 ปีเดียวกัน เหตุเพราะพรรคพลังประชาชนที่อวตารมาจากพรรคไทยรักไทยซึ่งนายสมชายเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคอยู่เนี่ย ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคนะครับกรณีที่นายยงยุทธติยภัยรัตน์รองหัวหน้าพรรคพลังประชาชนทุจริตการเลือกตั้งเลยส่งผลให้นายสมชายเนี่ยต้องพ้นจากความเป็นนายกรัฐมนตรีไปด้วย รวมเวลาที่นายสมชาย ได้เป็นนายกรัฐมนตรีมีเพียงแค่75วันเท่านั้นแหละครับเฉือนสถิติพลเอกสุจินดาคราประยูรนายกรัฐมนตรีคนที่19ของประเทศไทย27วัน พลเอกสุจินดาเนี่ยดำรงตำแหน่งนาน48วันเป็นนายกรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ในตำแหน่ง ในระยะเวลาที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราย้อนไปดูนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดของทักษิณชินวัตรที่ทักษิณเป็นผู้กำหนดและก็คอยชักใยมีอยู่3คนด้วยกันคือนายสมัครสุนทรเวช นายสมชายวงศ์สวัสดิ์แล้วก็นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ยิ่งลักษณ์อยู่ในตำแหน่งยาวนานที่สุดนะครับรวมระยะเวลาในการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย2ปีกับอีก275วัน รองลงมาคือสมัครสุนทรเวชอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนาน223วันยาวกว่านายสมชาย148วัน ทีนี้ก็ต้องดูกันต่อไปแหละครับว่านายเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดคนที่4จะนั่งอยู่ในตำแหน่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีได้นานสักเท่าไหร่ เพราะแค่7เดือนกว่าๆเนี่ยก็คงจะได้เห็นเป็นที่ประจักษ์กันแล้วนะครับว่านายเศรษฐาทวีสินเนี่ยสอบไม่ผ่าน เป็นเพียงได้แค่แมงวันตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ทุกวันนี้ราคาสินค้าข้าวของที่มีความจำเป็นต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนโดยเฉพาะราคาพืชผักผลไม้หมูเห็ดเป็ดไก่รวมทั้งไข่และก็เนื้อทั้งหมดเนี่ยแพงทั้งแผ่นดินครับ ประชาชนล้วนแต่ได้รับผลกระทบและเดือดร้อนกันโดยทั่วหน้า อีกทั้งสถานการณ์ในวันนี้เมื่อเทียบกับนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิดของทักษิณทั้ง3คนแล้วเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ สมัยก่อนทักษิณชินวัตรคอยชักใยนายกหุ่นเชิดจากต่างประเทศ แต่ในวันนี้เนี่ยเงื่อนไขมันเปลี่ยนไป เพราะว่าทักษิณกลับมานั่งชักใยและก็บงการอยู่ในประเทศแบบเรียกได้สั่งได้สามารถจะสั่งให้เข้ารายงานข้อราชการตามคำบัญชาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับทุกเวลาทุกนาที ขนาดว่าเป็นแค่นักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษนะครับยังทำตัวเหมือนกับพระยาเหยียบเมืองได้ขนาดนี้ ก็ลองนึกภาพดูกันแล้วกันว่าคนอย่างทักษิณซึ่งมีนิสัยถาวร คือการขี้โออวดฉลาดอวดเก่งไม่ยอมเป็นรองใครแล้วก็มีความอาฆาตอำมหิตเป็นเจ้าเรือนคนอย่างทักษิณเนี่ยจะแสดงอำนาจบาดใหญ่ขนาดไหนเมื่อหลุดจากโซ่ตรวนของความเป็นนักโทษคดีทุจริตไปแล้ว ในอีกทางหนึ่ง ไม่เฉพาะแค่เวลาบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินที่ประชาชนเฝ้าดูอยู่ว่าจะสั้นหรือว่าจะยาวแค่ไหนเท่านั้นนะครับ ความวิบัติชิบหายของตระกูลชินวัตร ยังเป็นที่จับตาของคนไทยด้วยว่าจะมีชะตากรรมเช่นใด บาปกรรมเนี่ย มันมีจริงนะครับถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ